นิ้วโป้งกด กดลง step สองนิ้วชี้ผมหยิบออกมาอย่างนี้ ปืนถ้าผมทำงานผมผลเอ่อผม con หนึ่งเลยคือขึ้นลำเลย เพราะอะไรครับ สมมุติว่าเราถูกยิงที่มือซ้าย นัดแรกเราขี่มอเตอร์ไซค์เราถูกยิงมือซ้าย แล้วเราจะเอามือไหนมานี่เหรอ ถูกไหมปืนก็ต้องขึ้น con เลย ขึ้นขึ้น con หนึ่งเลย พร้อมยิงเลยแล้วเก็บปืนใส่ซอง ถึงเวลาโดนยิงแขนซ้ายแขนขวามาเราก็ยังแบบตึ้ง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 ยังพอได้ อันนี้ผมคิดถึงเรื่องเลวร้ายสุด ขอบคุณมาก เอ่อผมแนะนำซองแบบแบบนึงเชิญ ซองแบบนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเพราะว่าไม่ไม่ค่อย safe เลยนะครับ ถึงเวลาสมมุติว่าถึงเวลาสมมุติว่า เขา เขาเขามาแย่งปืนเรา สมมุติเขามาแย่งปืนเราอย่างนี้ อย่างนี้เลย ท่านเห็นท่าไหม สู้ได้ไหมถ้าถ้าเขาจะแย่งปืนเลย นักเล่น ไอ ดี พี เอ นักเล่น ไอ พี เอส ซี เขาแย่งปืนท่านี้เลย ตึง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  เรียบร้อยเลย ซองปืนอ่ะขอบคุณครับ ซองอีกแบบหนึ่งซองสุดท้ายมา อันนี้เป็นซองที่ล็อกรีเวลเดียว ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน เพราะเขารู้ เขาหยิบได้เลยเหมือนกัน เห็นไหมง่ายไหม แย่งปืนง่ายไหมท่านตรวจอยู่เงี้ย พวกมาถึง เงี้ยอย่างเงี้ยท่านจะสู้ยังไงอ่ะถ้าเขาทำอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ แล้วก็ตึ้ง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 เลยขึ้นลำเลย ตึ้ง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 ตำรวจเลยมาตึ้ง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 เลยอย่างเงี้ย สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ เพราะ Terminal Twenty One ใครคิดว่าจะเกิดขึ้น ภาษาอะไรกับแบบนี้ เพราะฉะนั้นปืน ผมอยากจะขอว่าถ้ายังได้ซองไม่ดี ให้ปืนมาอยู่ในช่วงประมาณนี้ ทำไมต้องไว้แบบนี้ ผมชอบเอาปืนอยู่ในท่านี้ตลอด เวลาเข้างาน ถ้าหยิบท่านี้ดูเหมือนแบบคุกคามนะหรือว่าตำรวจหยิบปืนท่านี้แบบพร้อมใช้นะ แต่ถ้าอยู่ในท่า ท่าแบบนี้ เอฟ ไอ stand เนี่ยมันก็ยังพอได้ เวลาคุย ศอกเราเนี่ยจะกันตรงนี้ได้ สมมุติว่าคนจะแย่งปืน ท่านหมุนหลบ ท่านไม่ต้องหมุนสู้ ท่านหมุนหลบเลย หมุนหลบเลย หมุนหลบแล้วย่อตัวลง คนจะยิงปืนขึ้น เราย่อตัวลงเราหมุนหลบ แล้วเราก็ดันตัวต่อยๆ ก็ว่าไปไม่ต้องมายุทธวิธีว่าจะอึ๊บอัพนี้ไม่ต้อง คือหมุนหลบ หมุนตัวหลบให้ได้ก่อน นอนทับปืนยังได้เลย ถูกไหม พอได้เรื่องนี้ เวลาฝึกยุทธวิธี ผมไม่ฝึกแบบท่าฝึกอึ๊บ อัพอึ๊บปิดล็อก คนจะแทงเราไม่แทงอย่างนี้ มันไม่มา เอ๊ะ เออหมุนอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าผมจะบอกสายปอ ถ้าฝึกยุทธวิธี เราจะฝึกเรื่องที่เราไประงับเหตุบ่อยๆ เราระงับเหตุเรื่องอะไรบ้าง นะครับ แล้วเราน่าจะเจอเรื่องอะไรบ้าง แค่นี้ แล้วเราควรจะมีอาวุธอะไรในรถบ้าง ผมไปดูคลังมาแล้ว มี เอ็ม โฟร์ มีปืน Escort ลูกซอง ผมชอบเรื่องอาวุธปืนแต่ผมไม่ได้เก่งนะครับ แต่ชอบ เดี๋ยวถ้าอาสาสมัคร จัดทีม แล้วผมจะหาครูมาฝึกยิง เอ็ม โฟร์ เข้าสนาม ใส่เสื้อเกราะเป็น four man team ไปเดิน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 อย่างเงี้ย เหมือนที่เราฝึก มันจะได้เกิดความมั่นใจ ขอบคุณมากครับ อ่ะ กึ่งขวาอัน